ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้วครับหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาหาเก็บหน่อไม้หนึ่งวันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหน่อไม้จะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเข้าช่วงฤดูฝนแล้วนะครับน่าจะมีหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะเดินไปดูนะครับว่ามีหน่อไม้หรือเปล่าหน่อไม้ขึ้นในป่านะฮะแล้วก็เอาจอบมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะขุดหน่องที่มัน กำลังขึ้นนะครับมันจะอยู่ใต้ดินหรือว่าสักอย่างหนึ่งนะครับ หน่อไม้อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้นาง มีหน่อไม้หรือเปล่าโอ้มีอันหนึ่ง แล้วก็เจอหน่อไม้แล้วนะครับ โอ้อันนี้สูงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราเก็บเลยนะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ หน่อไม้นี่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็ได้นะครับหนึ่งอัน หนอนแรกนะฮะที่เราได้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะหาขุกเอาที่มาอยู่ในใต้ดินนะครับ หน่อไม้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เราก็ได้เวลาหนึ่งแต้มเดี๋ยวเดินเข้าไปดูหน่อย มีไหมเอ่ย ถ้ามันมีไหมจะอยู่ในหลุมนะครับ เราต้องขุดแบบนี้นะครับ มีไหม ไม่เห็นมี เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะครับ แล้วก็ปีลงไปในป่านะครับ เพื่อที่หาขุดหน่อไม้นะครับ ลงได้ไหมเอ่ย ลงไม่ได้ เดี๋ยวค่อนข้างลำบากทีเดียวนะครับ อะไร โอ้ป่าลึก แล้วเราก็ลงมาได้แล้วนะครับ โอ้เจอหน่อไม้แล้วนะ ก็เจออีกหน่องหนึ่งนะครับโอ้หน่องนี้สอง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ก็อันนี้นะครับที่เราจะขุดเอา นี่กระลาครึ่งพอดีนะครับ อันนี้ก็ครึ่งหน่อยนึง ไปขุดอันนี้นะครับ โอ้ขุดเลยนะครับ หน่อนี้ค่อนข้างสูงแล้วนี่หว่า ก็ขุดเร็วนะครับหน่องก็ประมาณนี้นะครับ หน่องไม้กะลาครึ่งนะครับ ได้ไหม โอ้หักไปเร็ว เราก็ได้นะครับหน่อหนึ่ง หน่อไม้ป่านะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ขุดต่อ หน่อหนึ่ง ได้แล้วนะครับสอง เราก็ได้นะครับสองหน่อง กอไว้นี่ไหม กอไว้นี่ก่อนนะครับ น่าจะมีนะครับ เป็นไม้ไผ่เล็กๆ ไปดูต่อนะครับลงมาดูต่อนะครับโอ้เราเจอนะครับอันหนึ่ง อันนี้มาครึ่งแค่นิดเดียวนะครับ หน่อไม้กะลาครึ่งนะครับ ก็อันนี้นะครับ ไปเลยมีกี่หน่อ สอง เขาบอกว่าอยู่ใต้ดินอ่ะลอยกว่าที่เขามันขึ้นสูงๆนะครับ แล้ว ได้มาเออได้แล้วนะครับ เจาะนี้ เจาะนี้ ยัง ออกมาแล้วครับหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ หน่อไม้อยู่ใต้ดิน จะมีหน่อหนึ่ง เจาะนี้ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ ปึ๊บน่าจะได้ ได้แล้วนะครับ หน่อที่สอง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้ไหนยุงเข้าไปนึง ค่อนข้างที่จะมียุงเหมือนกันนะครับ อันนี้มีไหมเอ่ย จะไม่มี อยู่ในป่าลึกหาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ช่วงนี้กะลาครึ่งนะครับเขาบอกว่าอยู่ใต้ดินอร่อยกว่าที่ครึ่งสูงๆนะครับ เราเลยเอาจอกมาเพื่อที่จะหาขุกเอา มีไหม โอ้อันนี้ครึ่งสูงแล้วนี่หว่า เราเก็บด้วยนะครับที่ครึ่งสูงสูง ครึ่งสูงสูงก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะสูงแล้ว เราไม่ต้องขุกแล้ว ได้ไหม มีหมก ก็ได้แล้วนะครับหน่องใหญ่ โอ้โหหมดเลย ก่อนนี้ก่อน ได้แล้วนะครับอีกหน่อหนึ่ง ลงมา ไปไปหาดูต่อ ก็จะเดินลุยในป่าอย่างนี้นะครับ เจอหน่อไม้หน่อไม้ก็อยู่ในป่าอย่างนี้นะครับ ไม้ไผ่เยอะแถวนี้ ไม้ไผ่นี่ไม่ใช่เขาปลูกนะมันจะขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเดินค่อนข้างลำบาก ไป let's go หาหน่อไม้ในป่าลึกนะครับ ตรงนี้มีหน่อไม้นี่เอง มีไม้ไผ่แต่ไม่มีหน่อ อะไรวะเนี่ย ไม้ไผ่กองไผ่ก็ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้ไม่มีหน่อ ลงไปดูข้างล่างต่อ อุ้ยสไลด์ ตรงนี้มีไหม หน่อไม้มีไหมจ๊ะ ต้องไปดูใกล้ๆ อุ้ย แล้วก็แวะลงมาดูตรงนี้นะกอไผ่เยอะนะครับ โอ้เหมือนมีน่องด้วยนะไปดูใกล้ๆนะครับ ดูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้อยากกินอะไรต้องหาเอานะครับ ถ้าอยู่ในป่าในดอยอยากกินอะไรต้องหาเอานะครับ เพราะว่าขี้เกียจปลูกนะครับ โอ้หน่อไม้ไม่มีนี่หว่า ลงไปเก็บเลยดีกว่า ไม่เอา แล้วก็เจอแล้วนะครับ หน่อนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บเลย ได้แล้ว ได้แล้วนะหน่อนึง อะไรติดไม้ติดมือ เข้าป่าแล้วต้องได้ของนะครับ แล้วก็ได้หน่อไม้นะครับ ดูไว้ มีอันนึงอันนี้ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า เราก็ได้แล้วนะครับ ไปหาต่อ ไปหาต่อเลยนะครับ โอ้ตรงนี้กอไผ่เยอะ แถวนี้กอไผ่เยอะนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ กอไผ่เยอะแต่หาหน่อไม้ไม่เจอ กอไผ่เยอะนะครับแต่หาหน่อไม้ไม่มี นี่นะ ก็มีรอยชาวบ้านมาขุดด้วยฮะ แถวนี้กอไผ่เยอะหน่อย กอไผ่นี่ต้องมียุงแน่นอนนะครับ ว่า ยุงคู่กับ กอไผ่พอดีนะครับ ทำไมมีชาวบ้านมาขุดเยอะอย่าง ดูดิรอยชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคุกตังชาวบ้านแล้วกัน ชาวบ้านน่าจะคุกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปหาคุกตังชาวบ้านนะครับ ไม่เห็นมีเลย มีไหมเอ่ย มีอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อ้าว แต่หามมันเหมือนกับว่าไม่มีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านน่าจะมาคุกหมดแล้วนะครับ โอ้มันนุ่มมีไหม ไม่น่าจะมี ตอนนี้ปีกองไผ่เท่านั้นเลยนะครับ มาลงไปดูข้างล่างต่อ กอไผ่ก็ประมาณนี้นะครับ แถวนี้มีชาวบ้านมาคุกด้วยนี่หว่า ก่อนลงลง ชิบหาย ลงได้ไงวะ กอไผ่เยอะ อันนั้นก็ใช่อ่ะ กองมันก็ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า มาที่มันเดินง่ายๆอยู่ อันนี้ก็ใช่นี่หว่าแต่ไม่น่าจะมี ชาวบ้านน่าจะเอาไปหมดแล้วนะครับ ชาวบ้านไปหมดแล้ว โอ้ย หมดเปิดมา ไม่น่าจะมี ก็จะมีลาห้อยอยู่นี่นะ ว่างๆเดี๋ยวจะมาวักแห่ลาห้อยนี้นะครับ วันนี้มาหาหน่อไม้ไว้ก่อน เป็นกอไผ่เยอะเลยนะครับ มาเราขึ้นไปนู่นดูนุ่งต่อนะครับ ตรงนี้ไม่รู้จะมี หน่อไม้หรือเปล่านะครับ โอ้เดี๋ยวเขาฟัง ถนนลึง ถนนลึง มีไหม บอกนะว่าชาวบ้านขุดไปแล้ว ก็เจอเห็ดด้วยนะครับไม่รู้กินได้หรือเปล่า เรา เดี๋ยวค่อยดูเห็ดนะครับ หาหน่อไม้ไว้ก่อน ไปกอไผ่ใหญ่นะครับ โอ้มีเห็ดด้วย ไปดูใกล้ๆ ผมมาถ้าหน่อไม้ขึ้นก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่แล้วเราก็ไม่เจอ หน่อไม้นี่ค่อนข้างใหญ่ ก็อยู่ในนี้นะคือเห็ดอะไรวะเนี่ย เรามาจับดู เห็ดก็อันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากะลาครึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับ ดูหน่อไม้ไว้ก่อน หน่อไม้เขาคุกอย่างนี้นะครับ มาอยู่ในหลุม ไม่ได้ ไปขึ้นไปดูขบวน ก่อนนี้ถือว่าหาไม่เจอ ไปดูขบวนนะครับอ๋อไม่มีไม่เอ่ย กอใหญ่ๆไม่ค่อยมี เดี๋ยวไปดูขบวนต่อนะครับ เราก็โผล่มาที่ถนนแล้วนะครับ ไม่รู้ตรงนี้มีหน่อไม้หรือเปล่า ไม่น่าจะมี ดูออกในถนนดีกว่านะครับ เราได้หน่อไม้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไป เข้าไปในป่าในกอไผ่ยุงโคตรเยอะเลย ยุงเต็มเลยนะครับ เราก็เลยเดินกลับมาที่ถนน ได้หน่อไม้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ น่าจะเอาเอากลับไปกีได้มื้อหนึ่ง แล้วก็ไว้นี่นะครับ เอากองไว้นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาเอากลับไปรุ่นลวงนะครับ เอากลับไปลวง หน่อไม้แล้วก็จอดโลกไว้นู่น ไป ดูหน่อไม้เนี่ยหากินง่ายนะครับ แบบเดียวเข้าป่าแป๊บเดียวก็ได้ละ แถวนี้หน่อไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้กี่มื้อหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยล่ะ ก็กอไว้นี่นะครับ อันนี้นะครับ ที่เราไปหามาเมื่อกี้ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวก็ได้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กี่ได้มื้อหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างเยอะ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับก็อันนี้ด้วย โอ้ ประมาณนี้ก็กี่ได้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ หาขุกแป๊บเดียวนะครับอันนี้ขุกเอา อันนี้คือมาขึ้นขึ้นสูงไปว่าอยู่ไกลๆก็มองเห็นละ อันนี้อยู่ในหลุม เขาบอกว่าอยู่ในหลุมนี่จะอร่อยกว่าที่ มันขึ้นสูงๆอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน่อไม้ในป่า ก็คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราได้หน่อไม้แล้วนะก็จะ เอากลับไปต้ม